ความบาปห้าประการที่แฝงอยู่และทำให้เรารู้สึกผิด โดย จัสมิน อองชคูฟิล ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เราได้เห็นว่าการเลือกของแต่ละคนสามารถช่วยหยุดการแพร่ระบาดของโรค หรือทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไปทั้งชุมชนได้ ฉันเห็นสิ่งนี้ในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของฉัน การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆ สามารถส่งผลกระทบอย่างช้าๆ ไม่เพียงแต่ชีวิตของฉัน แต่ชีวิตของคนอื่นๆในชุมชนของฉันด้วย มีความบาปที่อันตราย ความบาปเหล่านี้แฝงตัวอยู่ในพื้นที่สีเทาในความคิดของเรา ฟังดูมีเหตุผลและถูกต้องในช่วงเวลานั้น แต่กลับทำให้เราสูญเสียความชื่นชมยินดี และความบริบูรณ์ของชีวิตที่พระเยซูอยากให้เรามี หนึ่ง ชอบบางคนมากกว่าคนอื่นๆ เมื่อเพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้ฉันรู้จักคนอื่นๆมากขึ้นในโบสถ์ ฉันก็แสดงท่าทีใส่ใจ แต่ในความเป็นจริง ฉันไม่ได้มีความสนใจที่จะรู้จักคนอื่นๆ นอกเหนือจากคนที่ฉันรู้จักและเป็นเพื่อนอยู่แล้ว และเมื่อฉันได้รู้จักคนใหม่ๆ ฉันมักจะสนใจคนที่เป็นมิตรและเข้ากับคนง่าย แต่กลับถอยห่างจากคนที่ฉันรู้สึกว่าประหลาด และโทษว่าเป็นเพราะฉันมีบุคลิกชอบเก็บตัว สิ่งนี้ฟังดูคุ้นๆกับคุณหรือไม่ นอกจากความน่าซื่อใจคดแล้ว ยังมีบาปที่แฝงอยู่ด้วย การรังเกียจคนกลุ่มหนึ่งและชื่นชอบคนอีกกลุ่มหนึ่ง ถูกเขียนไว้ในพระธรรมยากอบบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงสิบสาม ยากอบได้ตำหนิคนในคริสตจักรที่ชื่นชอบคนรวยมากกว่าคนจน ในขณะที่ฉันชื่นชอบคนที่ฉันรู้จัก และคนที่เข้ากับคนอื่นง่าย แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่คริสตจักรควรจะเป็น พระเยซูคริสต์ทรงยอมรับฉัน ฉันจึงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอที่จะให้พระเจ้าทรงช่วยให้ฉันเข้าใจความจริงนี้เหมือนที่เปโตรเข้าใจ พระเจ้าไม่ได้เลือกที่จะลำเอียง แต่พระองค์ทรงยอมรับทุกคนที่เกรงกลัวพระองค์และทำสิ่งที่ถูก กิจการบทที่สิบข้อสามสิบสี่ ดังนั้นฉันจึงควรจะเป็นท่อส่งต่อความรักของพระเจ้าไปยังคนอื่นๆ สอง หลอกตัวเองว่าการนินทาคือการแบ่งปัน ฉันแค่พยายามทบทวนความรู้สึกตัวเองเท่านั้น มันไม่ใช่การนินทา เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้น ฉันบอกกับตัวเองในขณะที่พูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งถึงเรื่องที่ฉันเพิ่งจะทะเลาะกับใครบางคน ฉันมักจะหลอกว่าการนินทาคือการแบ่งปันเรื่องราวและปล่อยให้มันเกิดขึ้น จนเพื่อนคนหนึ่งชี้ให้ฉันเห็นอีกมุมมองหนึ่ง เขามักจะระวังการพูดชื่อคนที่ทำให้เขาเจ็บปวด ปฏิเสธที่จะบอกรายละเอียดต่างๆ และพูดง่ายๆเพียงว่าเขากำลังเจ็บปวดและเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาบาดแผลของเขา สิ่งนี้ทำให้ฉันต้องกลับมาทบทวนว่าทำไมฉันถึงแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับความขัดแย้ง หรือไม่เห็นด้วยกับคนอื่น ฉันพยายามหาข้อพระคัมภีร์ที่อนุญาตให้ฉันทำสิ่งที่ฉันทำมาตลอด แต่สิ่งที่ฉันพบคือการให้ฉันมองข้ามความขัดแย้ง หรือให้แก้ไขความขัดแย้งนั้นส่วนตัว สุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด มัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ เมื่อฉันรู้สึกว่ากำลังแบ่งปันเรื่องราว ฉันจะหยุดและทบทวนถึงคำถามเหล่านี้ ข้อมูลที่ฉันกำลังพูดอยู่เป็นข้อมูลที่จำเป็นต้องเปิดเผยหรือไม่ สิ่งที่ฉันทำอยู่จะช่วยใครได้ยังไง อะไรคือความตั้งใจที่แท้จริงของฉันในการพูดคุยเรื่องนี้ สาม การขโมยเวลาจากนายจ้างอย่างแนบเนียน ฉันรู้สึกผิดที่ขโมยเวลาในที่ทำงาน โดยเฉพาะการที่พูดคุยกับคนอื่น เลยเวลาพักกลางวัน ฉันมาสายไปห้านาทีอีกแล้ว เข้าโซเชียลมีเดียส่วนตัวในเวลาทำงาน แต่คุณอาจจะคิดว่าคนอื่นเขาก็ทำกัน แม้กระทั่งหัวหน้างานของเรา พระคัมภีร์ไม่เคยเอนเอียงกับประเด็นนี้ เราทำงานอย่างเต็มใจ เหมือนเราทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำตัวต่อหน้าที่เป็นมนุษย์ โคโลสีบทที่สาม ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ นี่หมายความว่าเราต้องใช้จัดสรรเวลาให้เราทำงานที่เราได้รับอย่างเต็มที่ เมื่อฉันตระหนักได้ว่า ฉันกำลังขโมยเวลาจากนายจ้างของฉัน ฉันได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของฉันคือ การทำงานที่ดี ฉันได้เก็บมือถือของฉันไว้ในล็อกเกอร์ ลบแอปที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียออกจากมือถือ และบอกเพื่อนร่วมงานถึงสิ่งที่ฉันกำลังทำ แน่นอนว่ามันไม่ได้ราบรื่นตลอดเวลาในช่วงการแพร่ระบาดนี้ ฉันได้เปิดดูข่าวบนหน้าเว็บไซต์บ่อยขึ้นกว่าที่จำเป็น และด้วยความจริงนี้ ฉันจึงทำงานยาวขึ้นเพื่อชดเชยกับเวลางานที่ฉันได้พลาดไป สี่ หลีกเลี่ยงการพูดคุยที่ยาก หลายครั้งที่ฉันยิ้มและพยักหน้าตามแผนที่ไม่โอเคของเพื่อน ฉันไม่อยากเสี่ยงที่จะทำลายความสัมพันธ์ โดยการพูดความรู้สึกที่แท้จริงของฉันออกไป ตราบใดที่พวกเขามีความสุข แต่พระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ หก บอกกับเราว่า บาดแผลที่มิตรทำก็ด้วยเจตนาดี แต่การจูบของศัตรูนั้นมากเกินความจริง ฉันได้เรียนรู้เรื่องยากอีกอย่างคือ การที่โกหกเพื่อหลีกเลี่ยงบทสนทนาที่น่าอึดอัด เป็นการปฏิเสธผู้อื่นและตัวของฉันเอง ซึ่งนั่นคือความสัมพันธ์ที่แท้จริงที่ต้องเติบโต เช่น เมื่อเพื่อนของฉันบอกฉันว่ากำลังคิดจะอยู่ด้วยกันก่อนที่จะแต่งงาน ฉันพบว่ามันง่ายกว่าที่ฉันจะเห็นด้วยกับความคิดของเขา และเปลี่ยนเรื่องพูดคุยแทนที่จะเตือนเขาถึงเรื่องที่เขากำลังจะทำผิดศีลธรรม ฉันกำลังทำตัวเหมือนศัตรูมากกว่าเพื่อนแท้ ในทางกลับกัน ฉันสามารถใช้การสนทนาในหัวข้อนี้ที่จะเข้าใจมุมมองของเขามากขึ้น และเรียนรู้ไปกับเขาว่าพระคัมภีร์พูดว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ห้า ไม่ทำอะไรเลย ประเด็นสุดท้ายที่ฉันไตร่ตรองคือ ความบาปมักไม่ได้มาจากการกระทำสิ่งที่ผิด แต่มันมาจากการที่ไม่ทำอะไรเลย ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความตั้งใจที่ดี แต่ไม่ได้เริ่มต้นทำ ฉันเคยคิดจะไปเป็นที่ปรึกษาให้กลุ่มเยาวชนที่อยากไปเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุในบ้าน และสอนภาษาอังกฤษให้ผู้อพยพ แน่นอนว่าฉันมีเวลาและกำลังที่จะทำสิ่งเหล่านั้น แต่ฉันเลือกที่จะนอนเล่นอยู่บนโซฟา ดูรายการต่างๆ และมาร์กหน้าในเวลาว่างของฉัน ยากอบบอกให้เราต้องสำแดง เป็นการกระทำเมื่อท่านเขียน เพราะฉะนั้นคนที่รู้ว่าอะไรเป็นความดีที่ต้องทำ แต่ไม่ได้ทำ คนนั้นจึงมีบาป สำหรับฉัน มันทำให้ฉันนึกถึงคำของกษัตริย์ของพวกเรา เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ซึ่งพวกท่านได้ทำกับคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรานี้ ก็เหมือนทำกับเราด้วย มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สี่สิบ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันตั้งใจรับใช้พันธกิจเด็กที่คริสตจักรท้องถิ่นของฉัน เพราะฉันรู้ว่าพันธกิจยังต้องการคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือ และฉันอยู่ในช่วงเวลาของชีวิตที่มีทั้งเวลาและกำลังที่จะรับใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ซี เอส Lewis เขียนไว้ในหนังสือ The Screwtape Letters ว่า เส้นทางสู่นรกที่ปลอดภัยที่สุดคือ ทางที่ค่อยๆลาดลง พื้นผิวนุ่ม ไม่มีจุดเลี้ยวกระทันหัน ไม่มีเหตุการณ์สำคัญ ไม่มีป้ายบอกทาง มันเป็นเรื่องท้าทายที่จะยอมรับความบาปเหล่านี้ และเล่าในพื้นที่สาธารณะ เพราะโดยธรรมชาติฉันอยากให้ความบาปมันถูกปกปิด แต่ฉันรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าที่ทำให้ฉันเกิดความเชื่อมั่นและประทานเพื่อนๆ ที่สามารถนำฉันไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้น ที่พระเจ้าทรงเรียกพวกเรา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการทดลองที่จะเพิกเฉยต่อบาปเหล่านี้ แต่ฉันได้นำบาปเหล่านี้เข้าหาพระเจ้า และพบว่านี่คือพระคุณที่พระเจ้าประทานให้แก่คนบาป ถ้าคุณกำลังต่อสู้อยู่กับประเด็นใดประเด็นหนึ่งข้างต้น พระคัมภีร์เตือนเราว่า เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ คนที่ไม่ได้เดินตามความบาป แต่เดินตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ โรมบทที่ แปด ข้อ หนึ่ง เรามีกำลังใจ เพราะว่าในขณะที่เราต่อสู้ เรารู้ว่าเราสามารถเข้าหาพระเยซู ผู้เห็นใจในความอ่อนแอของเรา และพระองค์มีพระเมตตา และพระคุณเพื่อช่วยเราเสมอ ฮีบรูบทที่ สี่ ข้อ สิบสี่ ถึง สิบหก